ไมค์หมดหนี้นักร้องนำโชค ทุกความฝันจะเป็นจริงได้ที่นี่ที่เดียวในประเทศไทย ซึ่ง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ จะมอบเงินทุนฮึดสู้ชีวิต เพื่อเติมแรงใจสานความฝันให้เป็นจริง แต่ก่อนที่เราจะไปพบกับตอนพิเศษในวันนี้ คุณผู้ชมคงจะคิดถึง เอ็ม แชมป์ สิบเก้า สมัยกันใช่ไหมล่ะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้หายไปไหน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเตรียมตัวฝึกซ้อมการร้องเพลง เพื่อที่จะได้กลับมารักษาแชมป์สมัยที่ ยี่สิบ รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ ส่วนตอนนี้เนี่ยเราจะไปพบกับตอนพิเศษที่ยิ่งให้ยิ่งได้ รวมที่สุดของแชมป์ที่บริจาคเงินช่วยเหลือคนมีฝัน
วันนี้เปิดแผ่นป้ายเสร็จหนูจะให้ลุงห้าพันบาท
ได้หมื่นหรือไม่ได้หมื่นก็แล้วแต่ผมให้ลุงหมื่นหนึ่ง
สิ่งหนึ่งที่ผมช่วยได้ในวันนี้บอกว่าให้ป้าสู้ๆแล้วก็เงินอีก ห้าพัน บาท อยากให้ป้าสู้นะครับ
เงินที่ผมสะสมมา มันปลดหนี้ให้พ่อได้แล้วนะครับก็ผมให้ลุงหนึ่งหมื่นบาทมื้อนี้ครับ
วันนี้ฟ้าอาจจะใจร้ายให้ส่งเรื่องร้ายๆมาให้น้องหลายๆอย่างแต่ ผมอยากจะให้ของขวัญน้องสักก้อนหนึ่งวันนี้ วันนี้ผมจะสู้แทนน้องได้เท่าไหร่วันนี้ผมให้น้องทั้งหมดเลยครับน้องจะได้ปิดหนี้ด้วยแล้วก็เอาไว้ใช้จ่ายด้วยครับ
โอ้ยขี้หมา
จริงๆครับ
สาธุลูกสาธุ
ยิ่งให้มากเท่าไหร่ ยิ่งได้กลับไปมากกว่าเดิม
ร้อยนะครับ รับเงินกลับบ้าน สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาทครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาทครับ สมกับที่เขามอบให้กับคนที่มาสู้กับเขารายทางที่สู้กันมานะครับเขาเป็นผู้ให้มาโดยตลอดนะฮะ
ช่วงหน้ามาดูกันนะครับว่าแชมป์คนไหนบ้างที่เป็นที่สุดของแชมป์ที่ยิ่งให้ยิ่งได้สะสมเงินรางวัลไปได้แบบมหาศาลห้ามพลาดเด็ดขาดครับ